มาสอนทำ widget บน CarPlay iOS 26เคยส่งแบบนี้กันนะครับ โดยวิธีทำนะครับ เราจะใช้แอปชื่อว่า Top Widget นะครับ พอเข้ามา Top Widget เสร็จแล้ว จะเห็น widget ที่ชื่อว่า My Car พอเราเข้ามาเสร็จแล้วเราก็ทำการเลือกรูปรถก่อนนะครับ ว่ารถเราเป็นยี่ห้ออะไร ตั้งค่าคำได้เราจะเขียนคำว่าอะไร เราจะติดสติกเกอร์ อะไรเพิ่มไหม เราก็จะสามารถตั้งค่าได้ พอเราตั้งค่าเสร็จปุ๊บเราก็กดเพื่อว่าอย่า widget นะครับ พอเราได้ widget มาเสร็จแล้วให้ไปที่ตั้งค่านะครับ เข้าไปที่ทั่วไป แล้วก็ CarPlay เลือกที่รถของเรานะครับ แล้วก็ widget เราจะสามารถ add ตัวของ widget เข้าไปได้นะครับ จากนั้นกดตรงรูปตัว i ตรงนี้ แล้วก็เลือก widget อันที่เราสร้างมา แค่นี้ตัว widget เนี้ยก็จะสามารถใช้ได้ใน CarPlay ครับ